แหมแล้วคุณผู้ชมครับสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับพูดถึงเรื่องท้องแล้วก็อุจจาระ
คุณเอ๋
เมื่อสักครู่นี้แม่เรานั่งเล่าประสบการณ์กันอยู่ว่าแต่ละคนมีอาการเป็นยังไงบ้างเพราะว่าต้องบอกว่าโรคนี้เนี่ยมันเป็นโรคที่แบบอาจจะไม่น่ากลัวนะ
อืม ครับ ครับ
อยากให้
อืม
แต่เป็นกันทุกคนอ่ะ
คุณหมอนัทเนี่ยเตือนกับคุณผู้ชมโดยเฉพาะผู้สูงวัยในกรณีที่ท้องผูกเนี่ย
ครับ ครับ อืม
limit ในการที่คุณจะเบ่ง
ครับ
ได้มากน้อยแค่ไหนหรือคุณควรจะไปพึ่งยาสวนหรือ
เห็นเมื่อสักครู่
อ๋อ
อะไร
นี้คุณหมอบอกมี case
มีเคสแบบ
คุณหมอเล่า
study
ด
นิดนึง
ูร้ายเลยอันนี้นะครับเคสดู
ดูไลน์ค่ะ
เมื่อกี้คุณหมอเล่าให้ผมตกใจเลยเพราะของผมฮาขวาแล้วคุณหมอนี่ฮายิ่งกว่า
ร้ายคือ ครับ <laughs> นะคุณเอ๋เล่าว่าตอนเป็นเณร
ใช่
เบ่งเออจนไม่ไหวต้องใช้ finger
คือ มันทรคุณหมอมันทรมานมากฮะโหนั่งแบบจนสุดชีวิตแล้วฮะ
ใช่ไหม อ่า ครับ
ไม่ไหวไม่ออกเริ่มเจ็บแล้ว ดีที่ผมแข็งแกร่งผมก็ใช้นิ้วดัชนีของผมเนี่ยฮะค่อยๆประทานโทษครับคุณผู้ชมครับเซ็นเซอร์ฮะค่อยๆแงะ
เออ <laughs> เออ ไม่ทันแล้วครับ
ค่อยๆ
ไม่ทันแล้ว
มันออกไปแล้ว
แงะทีละก้อนแงะทีละก้อน
เอาเคสคุณหมอดีกว่าของคุณหมอเนี่ย
ครับ คนไข้ผมเนี่ย
แต่คุณหมอน่ากลัวนะ
อันตราย
คนไข้ผมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านอาหารด้วย
ค่ะ
ทุกคนรู้จัก
ค่ะ
แน่นอนเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ ไม่ออกเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นแบบไม่ออกนี่เป็น10วันนะไม่ใช่แค่แป๊บๆนะครับ
อืม
โอ้10 โห
เป็น 10วันนะไม่ใช่แค่ 2-3 วันแบบเคสเมื่อกี้นะ
ค่ะ
คือไม่ออกแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วเวลาเบ่งแต่ละครั้งเนี่ยคือทุกคนในบ้านเนี่ยรู้หมดเพราะว่าก่อนเข้าห้องน้ำอ่ะเครียดคือบรรยากาศในบ้านเครียดหมดเลย
แค่อึเนี่ยนะคุณหมอ
ฮะ
ใช่เพราะว่าคือถ้าคนคนนี้เข้าไปห้องน้ำแล้วออกมาแล้วไม่ออกเป็นเรื่องคือคนในบ้านเนี่ย
โกลาหล
โกลาหลเลยคือมันต้องแบบเอาน้ำส้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ
อ๋อคือเขาเป็นแบบคือเป็นคนนะ
อ่ะ
ต้องเป็นคนดูแล
ผู้มี
ต้องเป็นคนดูแล
เยอะ
อันจะกิน
มีคนดูแลมีอันจะกินถูกต้อง
ต้องเป็นคนดูแล
อ่ะ
อืม
ฉะนั้น มันไม่ออกนึกออกไหมครับแต่มีครั้งหนึ่งคือไม่ออกจริงๆเบ่งแรงมาก
อืม
เส้นเลือดในสมองเส้นเลือดฝอยแตก
<gasps> น็อก
คือมัน
นอนเลย
เลย
คือทำไมฮะเวลาเราเบ่งเราใช้พลังลมปราณเยอะขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่
อืดน่ะอืด
นะคือมันไม่ไหวจริงๆ
เหมือนรวมพลังกันนะแล้วไปอยู่จุดจุดเดียวอ่ะ
คือ ใช่ โอ้โหนี่คุณสมเป็นนักแสดงเนาะ
พี่ต้นจะขำอะไร
<laughs> นะครับเพราะจริงๆแล้วบางครั้งมันรู้ไงมันเกือบแล้วมันเกือบจะจุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมแล้วมันเส้นเลือดฝอยมันแตกก่อน
เขา เขาไม่รู้เขานึกว่าจะออกแล้วจะแล้วปึ๊บไปเลย
ใช่ เราเล่าเป็นเรื่องขำนะแต่สำหรับเขาเนี่ยคงแบบมัน
มันไม่น่าขำนะคุณผู้ชมคือต้อง
มันเครียด
เพราะ
บอกว่า
จริง
ฉะนั้นคุณหมอก็อยากจะเตือน
ต้องระวัง
ๆแนะนำ
ผู้สูงวัยแนะนำ
3อย่าง
ค่ะ
สำหรับคนที่อึไม่ออกนะครับ1น้ำต้องดื่มให้เยอะๆหน่อยบางคนผู้สูงอายุคือกลัวน้ำกินแล้วฉี่บ่อย
ค่ะ อ
น้ำ
กินไปเถอะนะครับอันที่2น้ำมันครับน้ำ
ืม
น้ำมัน
มันกินบ้าง
น้ำมันนี่คือน้ำมันอะไรฮะ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันงาสกัด
นะ ใช่ น้ำมันงาน้ำมันละหุ่งใช่คือในลำไส้เราต้องการ3อย่างก็คือน้ำมัน
น้ำมัน ละหุ่ง มัน
แล้วก็อีกอย่างคือพวกกากใยเนี่ย
และในกรณี
มาจากผัก
มาจากผักผลไม้ที่นี้ในกรณีที่
ใช่จากผักถูกต้อง
ไม่สามารถจะ ทานน้ำมันได้เป็นช้อนชาเนี่ยมีอาหารประเภทอื่นทดแทนไหมคะ
ครับ อาหารเป็นพืชทดแทนเหรอครับ
ที่แบบว่าทานเข้าไปแล้วมันสามารถไป
สกัดเป็นน้ำมันได้
สกัดเป็นน้ำมันได้ในร่างกายตัวเอง
สกัดเป็นน้ำมันโอ้ผมว่ายากครับยาก
มันยากเนาะ
ยากนะยาก
อย่ารอเลยใช้น้ำมันจริง
ผมว่าถ้าจะรักษาเอาเป็นน้ำมันดี
อุ้ย
ๆ
กว่า
แต่หมอนัทค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไปทุกห้าง
น้ำมันดีกว่าเร็วครับ อืม
มีหมดน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสาร่พัด
ใช ถูกต้องถูกต้อง
30 ยี่ห้อ <laughs> เยอะจริงๆและหอมน่ารับประทาน
ง่ายด้วยมันง่ายด้วย ใช่ไหมครับ อ่า
อืม
ทีนี้อันนี้เป็นวิธีที่
ครับผม
ป้องกันไม่ให้เกิดท้องผูกแต่ถ้าเป็นแล้
ครับ
เรา
วจะรักษาอย่างไร
เป็นแล้วด้วยรักษาโรคไหนฮะโรคกรดไหลย้อนหรือโรคท้องกรดไหลย้อนใช่ไหม
ค่ะ กรดไหลย้อนกรดไหลย้อนเลยค่ะ
กรดไหลย้อนอ่ะอันนี้เอามาให้ดูไม่ใช่ขายของ
ครับ
แต่บอกว่าวิธีการมันไม่ยากโรคกรดไหลย้อนผมแบ่งเป็นเรื่องแล้วกันเป็นลมเก่าๆในท้อง
ค่ะ ค่ะ
กับลมใหม่ๆที่เรากำลังจะสร้าง
อืม ครับ
เอาลมเก่าออกไปก่อนวิธีการเอาลมเก่าออกก็คือให้ออกอ่ะว่างั้นเถอะ
เออให้ออก
ลมเก่าเกิดขึ้นจากการที่อาหารไม่ย่อยและตกค้างอยู่ในลำไส้แล้วก็เป็นแก๊สอืดขึ้นมา
ไม่ย่อยตกค้างอยู่ในท้อง ถ้า ใช่มันก็เกิดแก๊สตลอดเวลาด้วยนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราไม่เอาออกไม่มีทางหายครับยังไงก็ไม่จบสักที
อ๋อ
คนสมัยก่อนจะมียายาหนึ่งเขาเรียกยากระสายเส้น
ยากระใสเส้นเคยได้ยินค่ะค่ะ
ยากระสายเส้นสมัยก่อนนะครับแล้วก็แปลงเป็นชื่อต่างๆมากมายตามยาตามยี่ห้อต่างๆนะครับ
ยี่ห้อ ค่ะ
แต่ชื่อหลักๆชื่อกลางเนี่ยเขาชื่อยาธรณีสันทคาตชื่อกลางของประเทศไทย
เราเคยได้ อาจจะเคยได้ยิน
ธรณีสันตคาตเคยได้ยิน
พอ
ใช่
เป็นชื่อสมุนไพรใช่ไหมคะ
เป็นชื่อยาสามัญประจำบ้านเป็นยาไทยชนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
คือกินเข้าไปแต่ละที่แต่ละทางเนี่ยแต่สรรพคุณของมันเขาเรียกว่าขับอุจจาระเก่าๆในลำไส้ออก
นั่นแน
อืม
ฉะนั้นสมมุติว่า
่
แถวบ้านใครมีหมอไทยไปหายาแบบนี้ทาน
ยาคลายเส้นหรือยากระใสเส้นหรือธรณีสันทคาต
ยาคลายเส้น ยากระสายเส้น ใช่ครับ
ซึ่งเวลารับประทานเข้าไปเนี่ย
ครับ
จะต้องทานตอน
ก่อนนอน
ก่อนนอน
อืม
ถูกไหมคะ
เช้ามาก็จะรืดเอาไปหมด
เช้ามาก็จะออก
ใช่คือมันไม่ใช่ออกปกตินะครับมันจะออกพรุดเลย
อุ้ย อย่างนี้อยากลดความอ้วนทานได้ไหม
หลายคนเอาไปกินลดความอ้วน
มันผิดวิธีไหมคุณหมอถ้าใช้วิธีนี้ในการลดความอ้วน
มันผิดไหมคะ
ผิดครับผิดแต่คือถ้ากินแค่เดือนเดียวนะไม่เป็นไรผมไม่ว่ากันแต่ถ้าบางคนบอกโอ้กินมา9
หามเผื่อ
ปี 10 ปีอย่างเงี้ยไม่ได้ผมไม่เห็นด้วย
ว่าเพราะว่าสารอาหารที่ดีเราจะโดนเอาออก
ใช่ถูกต้อง
ครับ
ไปหมดนะคุณเอ๋
แล้วมันก็ไม่มีอะไรให้ออกแล้วครับถ้า
อืม
กินสัก10 วันก็แทบจะไม่เหลืออะไรในลำไส้แล้วนะครับ
แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่ามาพูดถึงในเรื่องของอาหารนะฮะสำหรับคนที่แบบว่าชอบเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือใครที่ยังไม่เป็น
ครับ อืม ครับ
อาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงแต่ผมเนี่ยต้องบอกว่าที่คุณเล่าให้หมอฟัง
ใช่ ครับ
ผมแข็งแกร่งไงผมตื่นเช้ามาผมกินน้ำอัดลมก่อนเลย
แข็งแกร่ง ครับ
โอ้โห
ได้อันนี้แข็งแกร่งได้ไม่นานหรอกครับ
เขาต้องดื่มน้ำเปล่าคุณ
ครับ
ก็มีคนเคยบอกว่าตื่นเช้ามาให้กินน้ำอัดลมแล้วก็กุ๊ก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 ปากมันจะไปฆ่าแบคทีเรีย
โน ไม่
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
แล้วก็ไม่ต้องบ้วนนะกลืนเข้าไปเลย
มีด้วยเหรอคุณ
เขามีแต่ oil pulling คุณ oil pulling ต้อง
oil pulling อบน้ำมัน
อ้าว
เป็นน้ำมัน
อะไร
ไม่ใช่
มะพร้าวคุณนี่
นะครับก็คือ
แต่คุณจะเป็นพรีเซนเตอร์ในอนาคตแล้วเพราะว่าเขากำลังมองคุณอยู่ว่าคุณชอบน้ำอัดลม
ใช่
อืม
นะ
ตรงนี้
ขอบคุณ
เราเอาลมเก่าออกไปแล้วนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับไอ้ลมใหม่ที่เมื่อกี้คุยกันถูกต้องอาหารที่กินต้องกินถูกเวลา
อาหาร
ที่กินต้องกินถูกเวลาและ
ถูกเวลา
คำว่าถูกเวลาคือเราต้องมีน้ำย่อยไง นะครับวิธีการเอาน้ำย่อยออกมาผมพูดในรายการนี้หลายที่
ครับ
หลายครั้งแล้วสองจำได้ช่วง7 โมงถึง9 โมง
เหมือนกันนะ อะไรบ้างครับ 7 โมงถึง9โมง
นะคะน้ำย่อยโดยธรรมชาติจะออกมา
ครับผม
1.5 ลิตรนี่คือทั้ง
ทั้ง
ทั้งวัน
วัน
วัน
ทั้งวัน
ทั้งวัน 1.5 ลิตรก็คือแล้วก็ช่วงเที่ยง
ครับแล้วก็ช่วงเย็นๆอีกครั้งหนึ่ง
ถึง แล้วก็ช่วงเย็นก็คือสรุปเวลาอาหารเช้าเวลาอาหารกลางวันเวลาอาหารเย็นจำง่ายๆแบบนี้
ใช่แต่ว่าตอนคนที่เป็นแรกๆเนี่ยปัญหาคือน้ำย่อยมาไม่ตรงเวลาครับ
ครับ
คือเพราะว่าเรากินเพี้ยนไงเรากิน10โมงบ้าง11 โมงบ้าง 7โมงบ้าง
อ๋อหมายความว่าพฤติกรรมเราเนี่ยไปทำให้ระบบข้างใน
น้ำย่อยงงครับ
มันงง
งงงง
ร่างกายงงฉะนั้นเรา reset มันใหม่วิธีการ reset ก็ใช้พริกไทยดำได้ขิงได้
ทำยังไงคะ ขมิ้นชัน
ขมิ้นชันข่าได้กระเทียมได้พวกนี้นี่คือการเขาเรียกว่าล่อน้ำย่อยล่อน้ำย่อยเนี่ยเวลาเนี้ยฉันกินข้าวนะ
อืม
คุณหมอคะคือก่อนอาหารสัก 15 นาทีโอเค
ก็ ครับ 15 นาทีใช่ครับหรือถ้าเป็นแบบดีที่สุดนะผมแนะนำน้ำขิงน้ำขิงเข้มๆเลยนะครับก็เรียกน้ำย่อยมาน้ำย่อยมาอาหารมีย่อยได้หมด
อืม อ่า ครับ
ลมใหม่ก็ไม่เกิด
อ่า
ลมเก่าเราใช้พวกยากระสายเส้นยาถ่ายออก
เอาออกไป
โรคกรดไหลย้อน
อ๋อ
อันนี้คือปรับระบบ
จบครับ
ปรับระบบ
จบเลยนะคะคุณ
จบเลยฮะ
แค่ปรับระบบ
ผู้ชม
จบเลยนะครับ
ไม่ได้ยากอะไรเลยแล้วไม่ต้องแบบไปโรงพยาบาลซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช่ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
ครับอ่ะเดี๋ยวเรา
นะคะ
ครับ
ขออนุญาตคุณหมอรับสายจากทางบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ
ดีครับ
ดีค่ะ
ของคุณสุทธิชาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโทรจากจังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดสุรินทร์ค่ะช้างใหญ่ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะฮะ
<laughs>
เป็นคนสุรินทร์นะ
ค่ะปรึกษาเลยค่ะ
ครับมีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ ค่ะก็เกี่ยวกับท้องผูกนี่แหละค่ะ
ท้องผูกเหรอโอ้
ท้องผูก
ค่ะ
แสดงว่า ท้องผูกกันเยอะ
ต้องถามก่อนว่า
<laughs> พี่
คุณสุทธิชาเป็นคนทานตรงเวลาไหมเนาะ ทานตรงเวลาไหม
ครับผม
ก็
ทานอะไรแบบแปลก
ตรงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทานตรงเวลา
ตอนเช้าก็7 โมง8 โมงนี่แหละค่ะ
ครับ
ตรงเวลา
ครับผมที่ท้องผูกนี้ท้องผูก
ตรงเวลาอยู่ค่ะ
กี่วันถ่ายทีครับ
บางทีก็2 วัน3 วันนี่แหละค่ะ
2-3 วันนะ
ค่ะ
อาหารที่กินชอบกินอะไรครับชอบกินเนื้อไหมกินเนื้อสัตว์กับผักกินอันไหนมากกว่ากัน
อายุมากแล้วเขาบอกว่าทานเนื้อไม่ดีก็จะทานปลานะคะ
ทานปลาถูกต้องถูกต้อง
ๆทานปลา
ค่ะ
ทานน้ำเยอะไหมครับวันวันหนึ่ง
เรื่องน้ำเนี่ย
นะมีปัญหา
ไม่ค่อยชอบ
น้อย
เนอะ
ทานสักเท่าไหร่ค่ะ
ใช่
ไม่ค่อยชอบ
ก็มีปัญหาเรื่องน้ำนี่แหละค่ะ
มีปัญหาเรื่องน้ำนะ
อืมอืม
ค่ะ
ถ้า
ทำไมไม่ทำไม
เดี๋ยวจะพยายามทานให้ได้8 แก้วค่ะ
ไม่ค่อยชอบทานน้ำมันเป็นเพราะอะไรอะ
เป็น
มันเหมือนกับไม่หิวนะคะ
อ๋อคือร่างกายมันอิ่มน้ำอะไรแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่หิวน้ำ ครับ
สองก็เป็นเหมือนคุณเลยค่ะเป็นอาการ
ค่ะ
ครับ
เดียวกันทานน้ำยากยาก
ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเอา ต้นฝางอะต้นฝางเข้ามาผสมน้ำที่สมัยนี้เขาเรียกอุทัยทิพย์ไง
อุทัยทิพย์อ๋อ
อ๋อต้นฝาง
อ๋ออุทัยทิพย์
ใช่เวลากินมันจะชื่นใจนะแล้วเราก็จะ
ทำให้ ชื่นใจ
อ๋อค่ะ
ไม่กลัวน้ำไม่ใช่
จะไม่ควรนะ
<laughs> พิษสุนัขบ้า
อันนั้นเป็นโรคพิ
ไม่ใช่
แล้วค่ะ
ษสุนัขบ้าแล้วคุณหมอ
เราจะกินน้ำได้เก่งขึ้น
แต่
เออ
แต่ตอนนี้
นะทำไมสมัยก่อนนะ
อยู่ๆร่างกายสองต้องการน้ำนะแต่คงไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ได้ดื่มอักอักกลางดึกหรืออะไรแต่ดื่มน้ำเยอะขึ้นแล้วแล้วก็
ครับ ครับ
อืม
ไปออกกำลังกายบ้างหวังว่าคุณสุทธิชาใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม
ครับ
ครับ
ลอง
ดื่ม
เดินเดินเร็วๆรอบๆบ้านเนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
หายใจเข้าออกลึกๆเนี่ย
เป็นการออกกำลังกายใช่ไหมเดิน
ก็ช่วยได้มันจะทำให้เรากระหายน้ำแล้วค่อยๆจิบ
ครับ โอเคนี่เป็นตัวล่อเพื่อให้กินน้ำ
ช่วยไหมคะ ตัวล่อตัวล่อ
<laughs> ให้กินน้ำถ้ากินน้ำเยอะ
ชอบคำหมอนัดตัวล่อเนี่ย
คือแบบดู
รับรองว่าอุจจาระออกได้
ค่ะ
ทุกอย่างต้องล่อมัน
ง่าย
นี่ดูแบบดูสองคนนี้เขาเป็นการวางแผนกันมากเลยนะเนี่ยแบบ
ใช่ใช่
คือถ้าเป็นสามก๊กที่ผมยกให้เลยนะเป็นการวางแผนล่อลวงให้
อ๋อ
ๆต้อง
ดีมากเลยนะ
ต้องล่อ
ล่อแล้วไม่งั้นไม่รู้จะกินน้ำทำไมถูกไหมฮะ
ไม่คุณเอคือชีวิตประจำวันของคนเราค่ะคุณชาเราทำระบบข้างในให้มันรวนเราทำตัวเราเอง
มันก็เลยต้องทำกลับคืนมา
ใช่
ครับ
ใช่ต้องมีกลยุทธ์
อืม
ครับ
ต้องมีคน
ใช่ครับก็
ทานน้ำแล้วก็โทษ
นะคะ
ทาน
นะคะคือทานน้ำแล้วจะฉี่บ่อยนะคะ
ครับ
นั่นไง
ทานน้ำแล้วฉี่บ่อย
อืม
นั่นแหละ
ใช่ไหม
บ่อยค่ะ
ปัญหา
ทานน้ำคนที่ทานน้ำแล้วฉี่บ่อยแสดงว่าไตมันไม่ค่อยอุ้มน้ำวิธีการง่ายๆก่อน
อ๋อ
ก็คือเอาถุงประคบนะ
ค่ะ
ถุงประคบ
ถุงร้อนเนี่ยเหรอคะอ่ะ
ถุงร้อน
ถึงร้อนประคบที่
ประคบตรง ประคบเอว
ข้างหลัง
ตรงช่วงหลัง
อ๋อประคบที่เอวข้างหลังค่ะ
ใช่ครับตอนช่วงเย็น
อืม
จ้า
ๆแล้วพอประคบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะปวดฉี่
เอาสักกี่ร้อนดีครับคุณหมอร้อนเดียวพอไหม
ประมาณร้อนเดียวพอ 20นาที
ร้อนเดียวพอ
20นาทีทำอย่างเงี้ยทุกวันนะครับไตเราเนี่ยก็จะอุ้มน้ำได้ดีขึ้น
อ่
การปัสสาวะบ่
อืม
า
อยๆก็จะลดลง
เหรอคะ
นะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างต้องกินข้าวเช้าเพราะว่าข้าวเช้าคือดินนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นึกสภาพดินนะดินที่แห้งๆเนี่ยเวลาเทน้ำลงไปน้ำมันออกหมดแต่ถ้าดินที่มีเนื้อดินน้ำมันจะอุ้ม
ค่ะ มันจะอุ้มน้ำไว้
ใช่ คนสูงอายุที่ผมเจอนะไม่ค่อยกินข้าวเช้าไม่ค่อยกินข้าวอ่ะนะครับกินข้าวน้อย
อ่า เคลียร์ไปเคลียร์มาอืม
พอกินข้าวน้อยเนี่ย ปริมาณดินในตัวเราเนี่ยมันจะน้อยลงนั่นนะอันนี้หลักธรรมชาติบำบัดนะครับปริมาณดินน้อยเมื่อไหร่น้ำมันจะออกครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ฉะนั้น พยายามทานข้าวให้เป็นมื้อๆนะครับ ถึงจะกินน้อยก็กินเถอะนะครับของคุณสุทธิชาคุณสุทธิชาทานอาหารเช้าไหมครับ
ทานค่ะ
ทานนะโอเคทานเยอะ
ค่ะเพราะว่าคิดว่าทานเช้านี่ดีที่สุดเลยค่ะ
ๆดีครับ
อืม
แต่ว่า
ดีครับ
เวลาทานแล้วก็มัน ยังไงอ่ะทานเยอะก็กลัวเพราะว่าน้ำหนักเยอะนะคะ
อ๋อน้ำหนักเยอะใช่ไหม
ก็พยายามจะลดเพราะฉะนั้นก็จะทานประมาณหนึ่งทัพพีแล้วก็จะเป็นผักนะคะ
ครับ หนึ่งครับพี่ ครับดีครับ
อืมก็ถือว่าดีแล้วค่ะ
หรือว่าทานมากกว่านั้นเหรอคะ
ใช้ได้ ดีครับ
พอแล้วล่ะค่ะพอแค่พออิ่ม
ให้ทาน ถามว่าคุณ <laughs> ให้ทานมากกว่านั้น
พอแล้วครับก็คือ
เกรงว่าจะไม่ไหว
กำลังลดอ้วนอยู่
ทานทุกมื้อแต่ว่าให้มันเป็นมื้อๆนะครับแล้วก็
เออ
อ๋อค่ะ
ที่เหลือดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
แต่แล้วก็อย่าดื่มน้ำตอนกินข้าวเยอะๆเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
เองนะครับ
เพราะว่าพอกินข้าวเยอะต้องปล่อยให้น้ำย่อยทำงานก่อน
ค่ะ
ครับถูกต้อง
นะฮะ
นะคะ
แล้วก็ค่อยดื่มน้ำดื่มน้ำคุณหมอก็แนะนำว่าให้เป็นแบบค่อยๆจิบทีละ
ค่ะ
ค่อยๆจิบ
ครึ่งทีละครึ่ง
แต่ในกรณีที่ท้องผูกเนี่ย
จิบจ้ะ
อายุ
ครับ
เท่าไหร่คะถึงไม่ควรที่จะทานยาคลายเส้นหรือว่าธรณีสังฆาตทานได้หมด
ไม่มีครับกินได้หมดครับ
ทานได้หมด
ทานได้หมด
ลองดูนะคะเดี๋ยวสองเอาขวดยามาให้ดู
ทานคลายเส้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ยาคลายเส้นยากระสายเส้นพวกนี้จะออกได้
ยาลมยาหอมได้ไหมฮะ
ทานยากระสายเส้นเดี๋ยวนี้มีนะคะ
ยาลมยาหอมยังไม่ได้
ยังไม่เกี่ยวนะฮะ
ที่บ้าน
ครับผม
นะคะก็เป็นยาที่
ครับ
สามารถที่จะทำให้หายเป็นพลดึกหายท้องผูกได้
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็
สุรินทร์มีแน่นอนหมอไทยมีแน่นอน
มี นะคะก็คือไล่ลมเก่าก่อนแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มปฏิบัติตัวอย่างที่คุณหมอบอกและอย่าลืมเรื่องกระเป๋าน้ำร้อน
ครับ
ครับ
นะคะจะทำให้ไตดีขึ้น
ประคบเอวหน่อย ครับ
ลองทำดูนะครับขอบคุณ
ค่ะ
อืม
มากนะครับ
สวัสดีค่ะได้รับหนังสือนะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดี
รับหนังสือ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไปเลยนะครับ1เล่มโอเคขอบคุณมากนะฮะ
อืม
หมดเวลาเบรกนี้หมอนัทขาคุยได้สองสาย
ครับ
เดี๋ยวเราไปต่อกันเบรกหน้าเรายังมี
ค่ะ
อ่า
อีกเบรกหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับ 024033456 ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ
ครับ